สวัสดีค่ะนักเรียนวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ อยู่ที่หนังสือวรรณคดีลำนำบทที่ ห้า นั่นเอง ชื่อว่าดวงจันทร์ของลำเจียก ใครที่มีหนังสืออยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ หยิบหนังสือของตัวเองขึ้นมา แล้วเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ บทที่ ห้า นะคะ ดวงจันทร์ของลำเจียกเป็นการเล่าเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ย้อนเข้าไปในอดีต แล้วได้พบกับเทศกาลเทศกาลหนึ่ง ซึ่งในเทศกาลเนี่ย หรือว่าประเพณีจะมีการบรรยายถึงบทกลอนต่างๆ ซึ่งบทกลอนนี้มาจากวรรณคดีเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่านิราศเดือนนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันว่านิราศเดือนคืออะไรและมีความเป็นมายังไง นักเรียนไปชมวิดีโอเรื่องดวงจันทร์ของลำเจียกกันก่อนนะคะ
อ่านเสริมเติมความรู้นิราศเรื่อง ดวงจันทร์ของลำเจียก สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้พี่มีนิราศเรื่อง ดวงจันทร์ของลำเจียก จะมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ คืนนั้นจันทร์แจ่มฟ้า แสงจันทร์นวลส่องสว่างทั่วชานบ้าน ส่องลอดเข้าไปในห้องนอนของปุ๊ก เด็กหญิงเปิดหน้าต่างรับแสงจันทร์ และกลิ่นหอมละมุนของดอกนมแมวจากซุ้มบันได เรือนไทยหลังย่อม ปลูกต้นไม้พันธุ์ไทยไว้รายรอบ มีทั้งพุ่มแก้ว นมแมว ลำดวน กันนิกา ข้างริมรั้วนั้นมีสายอยู่ต้นใหญ่ ยามเช้า กลิ่นสายหยุดจะหอมอบอวนไปทั่วบ้าน สายหน่อยนั่นแหละ กลิ่นจึงวาย ต้นไม้เหล่านี้พ่อกับแม่ของปุ๊กเป็นคนปลูก บางชนิด อุตส่าห์หอบหิ้วมาจากตลาดนัดสวนจตุจักร แม่ของปุ๊กบอกว่า ที่นั่นเป็นแหล่งรวมพันไม้สารพัด ทั้งไม้เทศและไม้ไทย พ่อเคยเล่าว่า ตอนปลูกบ้านใหม่ๆ รอบบ้านแทบเป็นลานโล่ง ครั้นที่ปุ๊กอายุย่างเข้าสิบสองขวบ บ้านก็ร่มครึ้มด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ ที่ขาดไม่ได้ ก็เป็นลำเจียกกอใหญ่ พ่อปลูกไว้ตรงชานบันไดบ้าน นั่นแหละต้นไม้ประจำตัวของฉัน พอจำความได้ ฉันก็เห็นลำเจียกแตกกอเขียวครึ้ม เลยนอกชานขึ้นมาแล้ว ฉันชะโงกหน้าออกมารับแสงจันทร์ยามค่ำ สูดลมเย็นอวนกลิ่นนมแมวเสียเต็มปอด บ้านของฉันมีแต่กลิ่นหอมของดอกไม้ พ่อแม่จึงตั้งชื่อว่า บ้านไม้หอม เพราะไม่ว่าเดือนไหนฤดูใด ก็มีกลิ่นหอมดอกไม้ให้ชื่นใจอยู่ทุกครา ห้องนอนของฉันดูโปร่งและน่ารัก มีเตียงไม้สักเตี้ยๆ ตู้ไม้ลายฉลุ และโต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆ กับตั่งสำหรับให้เอนนั่งทำการบ้านอ่านหนังสือ แม่บอกว่าห้องนอนของฉันดูน่ารัก เหมือนห้องนอนของนางแก้วกิริยา ในเสภาขุนช้างขุนแผน ว่าแล้วแม่ก็ท่องกลอนบรรยายภาพของนางแก้วกิริยาให้เธอฟัง
เจ้าร่างน้อยนอนนิ่งบนเตียงต่ำคมคำงามแฉลมแจ่มใส คิ้วคางบางงอนอ่อนละไม รอยไรเรียบรับระดับดี ผมเปลือยเลื่อยประ ลงบนบ่า งอนปลายเกษาดูสมเสียง ที่นอนน้อยน่านอนอ่อนดี มีหมอนข้างคู่ประคองเคียง
แม่ทักทายเธอด้วยกลอนบทนี้เสมอ เวลาเปิดประตูเข้ามาดูลูกสาวกำลังเข้านอน จนปุ๊กจำได้ขึ้นใจ แต่ที่ฉันชอบเป็นพิเศษ ก็คือวรรคที่ว่า ที่นอนน้อย น่านอน อ่อนดี มีหมอน ข้างคู่ ประคองเคียง เวลานึกถึงกลอนวรรคนี้ทีไร ปุ๊กรู้สึกง่วงนอนขึ้นมาเมื่อนั้น คืนนี้ปุ๊กทำการบ้านเสร็จแล้ว เธอกำลังจะเข้านอน แต่ก่อนนอนต้องโผล่หน้ามาทักทายจันเจ้าเสียก่อน บ้านของเธอเป็นบ้านสวนอยู่ไกลจากย่านชุมชน แสงไฟฟ้าจึงบางเบากว่าที่อื่น เวลาจันทร์เต็มดวง จันเจ้าจะอวดใบหน้าผุดผ่องได้เต็มที่ ฉันนั่งชมจันทร์ไป ปุ๊กก็ปล่อยใจคิดคำนึงไปเรื่อยเปื่อย เธอคิดถึงเพลงจันเจ้าที่แม่เคยร้องให้ฟังตอนยังเด็ก จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดง ผูกมือน้องข้า ขอช้างขอม้า ให้น้องข้าขี่ จันเจ้าในบทร้องนี้ช่างใจดีเหลือเกิน ขออะไรก็ให้หมด ถ้าเธอจะขออะไรบางอย่างจากจันเจ้า ฉันจะขออะไรดีนะ ขอให้สอบได้ที่หนึ่ง แต่แล้วปุ๊กก็เปลี่ยนใจ เพราะนึกถึงคำพ่อ พ่อเคยพูดให้ฟังว่า
เราไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งเสมอไปหรอก เป็นที่สองที่สามบ้างก็ได้ หากทุกคนอยากเป็นที่หนึ่งกันหมด แล้วใครล่ะจะเป็นที่สองที่สาม
งั้นขออะไรดีหนอ ปุ๊กยังนึกไม่ออก เด็กหญิงหลับตาปล่อยให้แสงจันทร์อาบไล้ใบหน้าอ่อนเยาว์ ยามนี้เธอรู้สึกราวกับว่าจันเจ้าได้มาแอบหอมแก้มเธอเบาๆ ลมรำเพยมาอีกวูบ กรุ่นกลิ่นนมแมวยังหอมหวนละมุนละไม ปุ๊กรู้สึกง่วงมาในทันใด เสียงกลอนวักโปรดแว่วดังอยู่ในหู ที่นอนน้อยน่านอนอ่อนดี มีหมอนข้างคู่ประคองเคียง จันเจ้าขาให้หนูหลับฝันดีก็แล้วกัน เธอนึกออกแล้วว่าจะขออะไร ก่อนจะหันกลับไปล้มตัวลงนอนบนที่นอนน้อยหน้านอนอ่อนดีของเธอ กลิ่นดอกนมแมวยังนุ่มนวลและอ่อนหวาน ดวงจันทร์ยังทอแสงอย่างอ่อนโยนและใจดี ปุ๊กหลับตาพริ้ม ยิ้มน้อยๆอย่างมีความสุข เพียงไม่นานก็ค่อยๆเคลิ้มไป ในห้วงภวังค์เคลิบเคลิ้มนั้น ปุ๊กรู้สึกเหมือนเธอกำลังเลื่อนลอยไปยังที่แห่งหนึ่ง ในค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวงบนฟ้ากว้าง ในยามดึกนั้น ดูราวกับว่าเธอได้พลัดหลงเข้าไปยังดินแดนแห่งความฝัน ในห้วงเวลาที่กำลังมีงานเฉลิมฉลองอะไรสักอย่าง ผู้คนแต่งกายอย่างที่เคยเห็นในภาพเขียนบนฝาผนัง ทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ หนุ่มสาว ต่างกำลังถือกระทงมุ่งหน้าไปยังท่าน้ำ ปุ๊กปล่อยตัวเลื่อนไปกับฝูงชน เสียงพลุ ประทัด ดอกไม้ไฟ ดังกึกก้องทั่วบริเวณลานวัดและศาลาท่าน้ำ แสงจากโคมไฟที่ปักประดับ เรียงรายสองฟากทาง กับแสงจันทร์คืนเพ็ญส่องสว่างให้เห็นใบหน้ายิ้มแย้มของผู้คนที่เดินไปมาอยู่ขวักไขว่ พวกเขากำลังไปลอยกระทงที่แม่น้ำ เป็นคืนเพ็ญเดือนสิบสองอย่างไม่ต้องสงสัย บนท่าน้ำที่ทอดจากฝั่งลงไปในแม่น้ำ ผู้คนมายืนเบียดออแน่น ถัดไปจากท่าน้ำ เรือลำเล็กลำน้อย ลอยลำเรียงราย เสียงขับเพลง เสียงดนตรีขับประโคมตอบโต้กัน ดังมาจากเรือเพลง เรือเร่ ปุ๊กยืนจ้องตะลึงลาน และตื่นตาตื่นใจกับภาพที่เห็น ลมเย็นเดือนสิบสอง พัดล่องมาจากแม่น้ำ เสียงพลุและประทัดดังสนั่นหวั่นไหว ดอกไม้ไฟแตกกระจาย สว่างโพลงโชติช่วงอยู่กลางฟ้า ก่อนจะวูบดับหายไปในแสงจันทร์โคมลอยแสงริบหรี่ ลอยล่องราวกระทงสวรรค์กลางหาว ชาวบ้านชาวเมืองต่างลอยกระทงลงน้ำ และปล่อยโคมลอยขึ้นฟ้า หนุ่มเคียงสาวหน้าแฉล้มแช่มช้อย ชี้ชวนดูกระทงลอยหลงมาเข้าแอบคุ้ง ทันใดนั้น ปุ๊กแว่วได้ยินเสียงขับกล่อมเจ้ยเจ้า ดังมาจากที่ใดที่หนึ่ง เสียงขับนั้นทุ้มสนอ จังหวะจะโคน ทั้งลีลาพริ้วไหว เหมือนระลอกคลื่นในคงคา
เดือนสิบสองล่องลอยกระทงหลวง ชนทั้งปวงเลยตามอารามแสง ดอกไม้ไฟโชติช่วงเป็นดวงแดง ทั้งพลุแรงตึงตังดังสถาน บ้างก็แห่ผ้าป่าพฤกษาปัก มีเรือชักเซ็งแซ่แลสลอน ขับประโคมดนตรีมีละคร อรชรรำราอยู่หน้าเรื อ ฟังสำเนียงเสียง บ้างก็ร้องสักกวาใส่หน้าทับ ลูกคู่รับพร้อมเพราะ สนอเลือง ฟังสำเนียงเสียงสตรีไม่มีเครือ เป็นใยเยื่อจับใน น้ำใจชาย ฟังสำเนียงเสียงนางที่กลางน้ำ แล้วหวนรำลึกนุช ที่สุดไม้ กลับมานอนอ่อนทอดระทวยกาย เป่าฟูมไฟชนละนาทุกนาที นอนไม่หลับกลับลุกเปิดหน้าต่าง จันทร์กระจ่างแจ่มฟ้าในราศี เห็นดวงเดือนเหมือนลัก ภักขินี ยุพินพี่อยู่ไกล ใน นา ที่นั่งคอยนอนคอยระห้อยหวน แสนรันจวนมิได้สิ้นทวินหาง เห็นราหูจูจับ พระจันทรา ชาวพาราอึงคะนึงดัง พิลึกลั่นครั่นครึกเสียงกึกก้อง ระฆังของกลองแซ่ทั้งแตรสัง ประดังเสียงเพียงพื้นพิภพพัง มีทุกครั้งดังทุกคราวเช้าทุกที โอว่าดวงจันทร์เจ้าดูเศร้ามอง ไม่ผุดพองเผือดอับ พยับเสียง อยู่ในปากราหู อสุรี มีหน้าที่ปล่อยปละ สละกัน แต่ตัวพี่มิได้มีหน้าที่ชื่น ทุกวันคืนเฝ้าวิโยคด้วยโศกสัน ครวญคะนึงถึงมิตรที่ติดพัน ที่ชมจันทร์ต่างเจ้าเยาวมาน เมื่อวันที่เทศนา มหาชาติ ได้เห็นนาฏนุชอนงให้สงสาร สับบุรุษขับคังฟังกุมาร ชัชวานแจ่มแจ้งด้วยแสงเทียน
ลมกระโชกมาวูบใหญ่ พัดหน้าต่างที่เปิดทิ้งไว้ปิดกระแทกเสียงดัง ปุ๊กสะดุ้งตกใจตื่น จันเจ้ายังสาดแสงนวลใยอยู่ทั่วนอกชาน กลิ่นกรุ่นนมแมวจางหายไปแล้วแต่เสียงขับกลอนเมื่อครู่ยังแว่วยินในโสตประสาท ปุ๊กสลัดผ้าห่มไว้ข้างตัวกระเถิบไปเปิดไฟที่หัวเตียง โคมไฟน้อยสว่างจ้านาฬิกาปลุกที่หัวเตียงบอกเวลาห้าทุ่มครึ่ง นี่เราฝันไปหรือนี่ ปุ๊กลุกขึ้นนั่งอย่างงงๆครั้นแล้วก็ยิ้มออกเมื่อนึกได้ว่าบทกลอนที่เธอได้ยินในฝันนั้น ที่แท้เป็นบทกลอนจากหนังสือนิราศเดือนของนายมีที่เธอเพิ่งอ่านเมื่อตอนหัวค่ำนั่นเอง เป็นเพราะเธออ่านมากเกินไปหรือเปล่าจึงทำให้ฝันเห็นเรื่องราวชัดเจนเหมือนได้ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้น เธอหันไปมองตั่งน้อยกลางห้องสมุดแบบฝึกหัดวางซ้อนกันเป็นระเบียบกล่องดินสอยังวางสงบอยู่ที่เดิม ถัดมาหนังสือนิราศเดือนยังเปิดค้างอยู่เด็กหญิงลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่างมองดวงจันทร์ที่ยังลอยแสงนวลอยู่ค่อนฟ้า ขอบคุณนะคะจันเจ้าขอบคุณที่ทำให้หนูนอนหลับฝันดี เธอบอกพระจันทร์บนฟ้าก่อนจะกลับมาปิดไฟแล้วล้มตัวลงนอนบนเตียงนุ่ม เด็กหญิงได้แต่หวังว่าเธอจะกลับเข้าไปในความฝันอันแสนรื่นเริงนั้นอีกครั้งหนึ่ง
เอาละค่ะนักเรียนหลังจากที่เราได้ดูวิดีโอกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทำความรู้จักกับคำว่านิราศกันก่อนคำว่านิราศมีความหมายว่าจากไป ดังนั้นนิราศจึงถูกนำมาใช้เรียกวรรณคดีที่มีการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการออกเดินทางจากถิ่นที่อยู่หรือว่าจากบุคคลอันเป็นที่รัก นิราศเนี่ยแต่งตอนที่กวีออกเดินทางไป ซึ่งในการออกเดินทางในสมัยก่อนเนี่ยจะต้องใช้เวลานาน ทีนี้เป็นการแก้เบื่อแก้เหงา เขาก็เลยแต่งเป็นนิราศขึ้นมา โดยใช้กวีนิพนธ์ที่เป็นชนิดกลอนหรือว่าโคลงนั่นเอง ในการแต่งนิราศแน่นอนที่คุณครูบอกแล้วว่าผู้แต่งเนี่ยมักจะออกเดินทาง เมื่อที่เขาได้พบเจอเหตุการณ์ต่างๆ ธรรมชาติสวยงาม เขาก็จะมีการบรรยายและเชื่อมโยงไปถึงความคิดถึงความรู้สึกการที่จากบ้านจากคนเป็นที่รักของเขามานั่นเอง ส่วนนิราศที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะ มีชื่อว่านิราศเดือน นิราศเดือนแต่งโดยนายมีหรือว่าหมื่นพรหมสมพัฒสอนเป็นกวีที่อยู่ในสมัยรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นิราศเดือนมีความแตกต่างจากนิราศทั่วๆไป เนื่องจากว่านิราศทั่วไปที่คุณครูบอกแล้วว่ากวีจะต้องทำไมคะ ต้องออกเดินทาง แต่ว่านิราศเดือนกวีไม่ได้ออกเดินทาง นิราศเดือนเป็นการเล่าเรื่องราวการเดินทางของเวลา แทนการเดินทางของผู้แต่ง นึกออกไหมคะ การเดินทางของเวลาเขาเล่าเรื่องราวประเพณีต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือนทั้ง สิบสอง เดือนจนครบ หนึ่ง ปี เริ่มตั้งแต่เดือนที่ห้า วนมาเรื่อยๆจนจบที่เดือนสี่ ซึ่งนั่นก็คือ ครบ หนึ่ง ปีพอดี ดังนั้นนะคะ นิราศเดือนจะแตกต่างจากนิราศทั่วๆไป นักเรียนต้องจำให้ดีนะคะ นิราศทั่วไปผู้แต่งเดินทาง แต่นิราศเดือนผู้แต่งไม่ได้ออกเดินทางค่ะ เนื้อหาของนิราศเดือนนะคะ จะเริ่มต้นด้วยการบอกเดือนก่อน จากนั้นจะเป็นการบรรยายประเพณีต่างๆที่เกิดขึ้นในเดือนนั้นๆ มีการเล่าเรื่องราววิถีชีวิตกิจกรรมที่น่าสนใจว่าในแต่ละประเพณีในแต่ละเดือนเนี่ย คนไทยในสมัยก่อนเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะคะอ่ะนิราศเดือนจะเริ่มต้นด้วยเดือนที่ห้า เดือนห้าก็คือเดือนเมษายนเป็นเดือนของไทยนะคะ เดือนเมษาจะมีประเพณีสงกรานต์ ซึ่งนั่นก็คือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย และสิ้นสุดลงในเดือนสี่นั่นเอง หลังจากที่เราดูวิดีโอดวงจันทร์ของลำเจียก และศึกษาเรื่องราวของนิราศเดือนกันจนจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทุกคนทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายให้ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ตั้งใจเรียนค่ะเด็กๆ